สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาแล้วเหรอ กำลังรออยู่เลย วันนี้เธอดูน่ารักนะ ตัวเธอหอมมาก น่ารักจริงๆ วันนี้ฉันจะอัดวิดีโอตอนสอนไว้ด้วยนะ เข้ามาก่อนสิ เดี๋ยววันนี้ลุงจะติวคณิตให้เธอเข้มข้นเลยล่ะ หลังจากนั้นเธอก็ได้เรียนพิเศษ ได้รับการติว วิชาคณิตศาสตร์จากคุณลุง นี่หนู เดินมาทางนี้เลย นั่งตรงนี้ก่อนนะเด็กดี เดี๋ยววันนี้ลุงจะติววิชาสังคมให้นะ ร้อนใช่ไหมล่ะ ถอดเสื้อออกก่อนสิ แล้วเธอก็ได้เริ่มเรียนวิชาสังคมจากคุณลุง ทั้งวันจนจบคอร์ส วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษากันนะต้องอาบน้ำยังไงให้สะอาด ปลอดภัยจากเชื้อโรค ไหนที่ลุงได้สอนเธอไป ลองสาธิตให้ลุงดูหน่อยสิ นี่ค่ะ เริ่มจากถูสบู่ล้างมือก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยอาบน้ำถูตัวให้สะอาด ใช่แล้วล่ะ หลังจากนั้น เธอก็ได้เริ่มเรียนการทำความสะอาดร่างกายให้ถูกวิธี ขอโทษที่ให้รอนะ หนูใส่ชุดนี้แล้วน่ารักมาก น่ารักมากใช่ไหมคะ ใช่แล้ว วันนี้ลุงพาเพื่อนมาด้วย คืนนี้เราจะมาเรียนรู้งานเสริมสร้างอาชีพกันนะ เกี่ยวกับการนวดเพื่อช่วยการผ่อนคลายกันดีกว่านะ แล้วลุงทั้งสองคนก็ได้เริ่มสอนการนวดแผนไทยให้กับหลานสาว เพื่อไว้เป็นความรู้ติดตัว แล้วหนังก็ตัดจบ ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ